แล้วมาบ้านนี้นะแม่เอ๋ยแม่ ดีท่าดีพวกกำลังหนักหนาทางสาธา อย่าเฝ้า โอ้ยเดน้องอย่าเฝ้านี้จากทางฟังไว้ บาดบอนดี ลาฟังไปหอดตลอดแจ้งไผดีสัวที่เห็นหมดที่แม่เอ๋ย ไผคือคนท้อละย้อนให้เบิ่งไปนอจน แจ้ง สาววันนี้ท่านแก่งทำความดี สอนแล้วความสัว โอเอเดน้องหวังเอาผัวผู้อื่นสอนคนเดียวได้ว่าอยู่เสย ละไปตามเลยแล้วแม่ป้าแม่ป้าความสัวมันฝังจิตเด่นเห็นอง ในสมองวันนี้คิดไฟสูงนอกเกิน ดาว ภาษายังอีเมียเข้าเอาไปขัง ต้องมีปอย และแม่เอ๋ยแม่ สีตาไฟลงแต่ตัวนั้น ให้มันแล้ว บ่ ให้ยัง นาคน ฟ้า เอ้ยโอ้ยน้องโอ้ยนะ โอ้ยละนะ ป้า อีแม่เอ้ยภาษาวางแผนสมัครจดหมายซื่อๆนั่นน่ะ ให้เศรษฐีท่องนี้แล้วก็ฟังความมันนี่สุกอย่าง แต่ว่าแต่ว่า คิดไปคิดมาเป็นหยังมันคือบ่ไล่หนีมันคือบ่เฮ็ดอีหยังให้วะ สมาไปครั้งอะสักมือนึงขึ้นว่าความจริงเปิดเผยอีวันนี้คนนี้แหละสิเป็นคนตายเองบัดนี้ บ่ได้ จังไหนก็จะตามสร้างละมึง สิเอาความส่วนป้ายใส่บักแสงฟ้าพุ่นละ มื้อนี้น่ะสิไปหาบักแสงฟ้าซะก่อน สิให้มันจัดการบักเศรษฐีนาโง่นี่ ฆ่ามันถิ่มขามันตายแล้วก็แล้วสตัวเนาะสมบัติก็สิได้กลายเป็นลูกชายแล้วก็ลูกสาวของข่อยทั้งสองคนซะตัว จังไดก็ยามื้อนี้สิบ่าวไปซะก่อน วันไหน ที่บางว่า แวะมาบ้าง ไม่เป็นไร ให้เห็นใจคนคอย ผู้ มองหาดอกน้ำมัน บอกพอหลายเดือนหนึ่งมาเพียงกันคอยเบี้ยงให้หรือไป ถึงว่าเป็นเมียเดียวให้ฉันมีตำแหน่งหน่อยกันไม่อาย แบบดังกันเด้น้อง เด้อสาย ใจฉันบางบางไหมสว่าง ขอเวลาให้ฉันให้ฉันไปได้ไหม แม่มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ แต่ตัดยาใหญ่ไปรับแล้วไม่กลับมา ผมหน้าตาเรือพันยาก็ตัว พอทุนหัวจึงไม่ยอมหันหน้า ให้ฉันไปขอเพียงวางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาทางสักคืนก็ ยังดี เป็นเมียพี่ละมาป่ามาปล่อยเป็นเมียพี่ละมาป่ามาปล่อยให้ละคอยเจ้ามาในสิบัง สิบังทางไอ้แม่มาอย่าพอหน้าผัวพ่อเป็นองค์เลยแต่มาแต่ถูกผู้เดียวแรงสาย มาพบต่อแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยของกินเหมือนแมวเสียแน่วีแววประหยัดไม่น่าฟัง เดินมาฉันนอนซบเศร้า ป่านนี้เขาโทรกอดเมียก็รู้ รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมันยังฝังใจ มาพอให้และดีใจน้ำแน่มาพอให้และดีใจน้ำแน่แต่มาแม่พอได้ความเดินยังมันงานในนี้น้องผู้นี้ยังอยู่บนทางใต้ถึงว่ามีศิลาศิลาเฮา วันวางในบางไม่พี่ ให้ฉันเมียสิบางไม่เป็น ไร แต่เมียน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม ถ้าแม่พอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์สะยอมรวมตัว แปลว่าสัวมาขัวสาบาน ยอมอดกันอยู่อย่างทรมาน ถูกประจานเมียน้อยก็ คอยคุณ หัวใจว่าและยามนอนว่าเวหัวใจว่าและยามนอนว่าเวอุกเด น่าสนใจท่า นักบ่ได้ ไปน้ำกัน มาหัวเขาเสียเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้ว แอบขโมยขอกินเหมือนแมวเสียมีแววประหยัดนักทักยืน ดึกดื่นสะนอนซบเซา ป่านนี้เขาคงกอดเมียก็ลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความคันถูกนั้นมันยังฝังใจ มาบ่ให้และดีใจน้ำแน่มาบ่ให้และดีใจน้ำแน่ไก่มาแบบพ้อยหาเดิน เดินเยี่ยมใจได้ดีน้องผู้นี้ยังอยู่บนทางใต้ถึงบ่มีสิหลายหาดับลองกันว่า วันว่านั้นมีบางไหมพี่ ให้สักเมียสิต่างไม่เป็นไร แต่เมียน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหม ถ้าแม่พอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์สัญญอมรวมตัว เรว่าสัวมาขัวสบาย ยอมอดกันอยู่อย่างทรมาน ถูกประจานเมียน้อยก็ คอยคุณ หัวใจว่าและยามนานมาเวหัวใจว่าและยามนานมาเวอุกจะแดงอุกตะวันเมื่อมามาเมื่อมาพี่บางบ่นอได้จะรอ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 ได้จะรอรอแล้วรอแล้ว น้องลอบบัวเธอ มาแสงกระ
เหลือบทนี้ฟังก่อนลาพี่น้องเอ๋ย และฟังอีกก่อนพี่น้องเออพี่น้องมาฟังเบิ่งอาเด้อตอนไปแล้ว และฟังนิยายหมอลำลานในคอยฟังอย่าใจห่อน อ่านนี่น้องมันขั้นตอนเด้อถึงมัน หาความมัน เขามองมวนโอ้ย ละยายเอ้ยยายอดสาฟังขั้นเรื่องนี้ให้จนแจ้งจริงอวย อ่านนี่โนในหัวใจฝ่ายเท้าเนื้อฝ่ายเท้าหากเป็นห่วงคณิตหลายแล้ว คำสัญญากับนางหากบ่จริงคันคือเว้า หรือว่าเขามาตัวใส่สิตัวเขา ดินซื่อๆพี่น้องเอ๋ยนักหัวใจขั้นกูเบอร์อันนี้เจ้าแต่ผู้เดียว ละเมื่อนี่น้อคำสัญญาไว้ สิตัวอ่อนเด้อพวกคนนี้แล้ว ละคันบ่เห็นหวนมาสิสู่เฮือนโนดังยาว ตัดสินใจเข้าเมืองกว้างสิไปทวง คือคำว่า ยายเอ้ยยายเอ้ยถึงสิเป็นคนสัว ยังขาดิ้นน้ำลูกน้อย อยู่น้ำเจ้า ผู้ห่างไกล ทั้งสองน้อย แม่ลาเบาบางนานวันในโอ้ย โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยนา ป้าหรือมันมาล่วงใส่เสียตัวเฮาทิมซื่อๆแหม อันความสวยๆอีบันนี้นี่มันสังบ่ทิมแบบนี้ ใส่ว่าเงินทองก็แก้วมันเสียหายมา ม้วนท่าแล้วสิมาตัวใส่แบบนี้มันเป็นไปบ่ได้ สิไปยืมมือบักแสนฟ้าคนนี้ไปทำสิ่งที่มันบ่ถูกต้องแล้วมันเสียอยู่ เมื่อนี้บักร้อนไปเสียวะ
บ่ว่าสิยืมมือบักหลอด
กูบ่ยืม
ห่วย เออบ่ยืมเลยก็แล้ว
มึงคิดอยู่บ่ในสมองนั่น อีบันนี้มันว่าเสียเงินเอาทองค่าจ้างให้เป็นจดหมายปลอมนี่ ไปหลอกลวงให้เศรษฐีกับเมียเขาเขาจะผิดตอนนี้ดิกีบยังบ่ทันเห็นแม้แต่ใต้ใบหน้ามันก็ยังบ่ทันพอ
ก็คิดอยู่
มันสิลองดีกับพวกเขาซะบ่ฮะ
คิดอยู่ มันมันกล้าร้องดีบ่ปล่อยบักรอดว่า
เออ
บักรอดจัดการให้
มันก็ต้องมีวัน
พันพระโบมีมือเดียว
เออให้มึงว่าจะสั่นแน่เมื่อช่วยกูผู้เดียวลอย
อันนั้น
รถ
มันต้องมีวันโกนพ่อ
แสงฟ้า
หาแนวมาแก่มัน
เฮ้ยเสียงไฟเราเอง
แสงฟ้าเอ้ยโอ้ย
บ้า
โอ้ยจะ
แม่น
เสียงเสียงไผบ้า
มาสะ
เสียงนี่เสียงคุ้นๆนี่
เสียง คุณคุณบอก
สมว่าคนขี้ข้าเนี่ยนะเพื่อนยังบ่
แม่น
เออ
ตอกตะปู
เออขึ้นพ่อแล้ววันนี้บุกรอดขึ้นพ่อแล้ว
อยู่เฮือนอยู่ดอก
สงสัย สงสัยเอาเอาเงินมาให้คักๆกับวัน
แสงฟ้า
อุ้ย สิได้ถอนกับวันนี้เด้อ
อุ้ย โอ้โถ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 
เอา
ว่าตายง่ายตัวมึงนี่
กูอุตส่าห์บอกมันดีๆมันก็บอกกูดีว่าบักหาไปอย่างเว้ย
บังกี้กำลังกูบนหามึงอยู่
เอา
แสดงว่าเอาเงินค่าจ้างมาให้ที่ตนนี่
แสดงว่าสิได้ถอนแล้ววันนี้สิได้ถอนแล้ว
คำกับเงินสองคำกับเงินในสมองคือสิมีแต่ยังได้เงินไปสแต็กเอาสติเดียวนี่เหรอบอกหัวน้ำดีๆกับบ่มักเว้ย
เอา มึงคือ อันมึงคิดแน่ดีๆใส่สมองมึงบ่ได้สมัยบัดนี้มึงสกินได้แล้วสัวแต่สิ
กูคิดอีหยังซัวฮะ
ในเมื่อว่าคนว่าจ้างมึงจ้างกูมึงเอาเงินมาให้ก่อนคันมึงบ่อยากมีเรื่องไม่เล่ากูอยากมีความสุข
เรื่องเงินน่ะให้ก็ให้อยู่ดอกให้อีวันนี้คนนี้ถามจะคำเนี่ยถามจากใจเลยปะในจิตในใจของเจ้าน่ะฮักลูกของเจ้าสองคนอยู่บ่ได้หรือ
เอามึงก็สร้างถามแบบนี้
อ้าว
อันเรื่องลูกกูก็หักอยู่แต่ตอนนี้กูบ่มีเงินมันจะไปเกี่ยวยังก็หักลูกกูถามเรื่องเงินกูไม่ได้ถามเรื่องลูก
โอ้ยเรื่องเงินก็จริงนะเงินเอาไว้ก่อน
ยางที่ได้วันนี้ถอนไม่เท่าเลย
กูถามว่ามึงฮักลูกมึงบ่เดียวนี่มึงตอบกูมาคำเดียวว่ามึงฮักบ่หรือบ่ฮักเท่านั้นส่วนเรื่องกูเสียอธิบายมึงฟังเอง
เออ เรื่องส่วนลูกกูก็หักอยู่ดอกแต่สำหรับตัวมึงเนี่ยกูต้องการแต่เงินเท่านั้น
ตอนมึงต้องการกูกูก็บอกเอามึงคือกันนั่นแหละเนาะอีแม่น้อยก็น้อยเตี้ยก็เตี้ยแหลก็แหลดำก็ดำวิ
ยางที่ได้ก็ซับบักหลอดก็แค่เดียวเลย
โอ้ยเมื่อกูก็บอกเอาแล้วกูย่านแขวมึง
ไว้บัวจากบอนหากิน
อาจจะสิหลอด
ฮะ
ไปว่ากูสิพามึงไปเห็ดแขว
โอ้ยเจ้าสิออกเงินสติ
แล้วก็เอาน้ำหัวหน้า
มึงอย่าสื่อส่วนผู้นั้นส่วนผู้นี้
เอาน้ำหัวหน้าพี่
ขัดที่ออกเงินให้กับบัวยักกล้าดอกย่านเอาเอาออกแล้วแล้วสิบ่เอาเขาให้คืนสิช่วยบักหลอด
เป็นยัง
เออแม่นคือบอกนอนว่า
นี่ข้าว่าเจ้าหักลูกทั้งสองมันเจ้าบอสสมุสิเว่นเลยนะท่านเศรษฐีทองดีแล้วก็เอาเพียงอีลาตีไปขังไว้ซื่อๆหาเมื่อนึกความลับเปิดเผยวันนี้ก็สิถึงไล่ออกจากบ้านหลังนั้นและลูกของเฮาทั้งสองก็สิตกระกำลำบากสิบ่ได้เงินนำเขาแม้แต่กีบเดียวอัดเดียวแหม่มึงลองคิดบ่ค่ะ ถ้าหากว่ามึงเฮ็ดตามที่กูบอกนี่นะเงินมึงก็สิได้มึงก็สิได้อยู่น้ำลูกอีกพร้อม
ตัวเก่ายังบ่ทันจ่ายสิว่าให้เฮ็ดตัวใหม่
แสดงว่า
เอา
แผนการซัวๆมึงคิดขึ้นมาอีก
เอา ครั้งหนึ่งมึงก็ว่าแผนการกูซัวสองครั้งมึงก็ว่าแผนการกูซัวก็ย้อนอีซัวๆคนนี้ตัวจริงเลี้ยงลูกใหญ่มาด้วยความสนุกสบายอยากได้หยังลูกก็ได้อยากกินหยังลูกก็ได้กิน
เออแสดงว่ามึงเสนอมาในตอนนี้มึงอยากให้กูเห็นหยัง
เดี๋ยวนี้เนี่ย
มึงบ่ต้องเอาลูกอีบ้าบังคับมาอ้างตั้งใบหน้าของมึงดอกให้รวมเลยเฉพาะโตของมึงกูต้องการแต่เงินค่าจ้างเท่านั้นเรื่องเงินกูบ่เกี่ยว
เดี๋ยวนี้นะกูต้องการให้มึงนั่นไปจัดการบักเศรษฐีหนาโง่นั่นถ้าว่ามันตายไปแล้วนี่ทุกอย่างมันก็เป็นของมันนี่กับลูกเบิดอยากได้ซ้ำเด็กก็ได้ตัวซ้ำเงินซื่อๆแหม
เอาตัวเก่าก่อนตี
วันนี้ ให้กูถามมึงอีกครั้ง
ว่า
ถ้าหากว่ากูทำเรื่องที่มึงเสนอมาคันเป็นเงินทองกองแก้วมึงบ่ให้กูเหมือนที่ผ่านมา ระหว่างมึงกับกูทุกอย่างมันก็ต้องปิดบังให้มึงต่อไปบ่ได้มึงเข้าใจบ่
มึงบ่ต้องห่วงหรอกถ้ามึงจัดการแผนการทุกอย่างสำเร็จ เงินกูก็เสียมาประเคนต่อบอลหนามหลดซ้ำมึงสิกินซ้ำมึงสิแดงซ้ำเราซ้ำเบียร์ว่าถ้ากินแล้วมึงอาบพ่อป้ากินแล้วก็ป้าตายแล้วทัว นี่มันสาดเบายากเว้ยทุกคนเนี่ย
ได้
ขาวคักบักหลอดบัด
ได้ มื้อนี้มึงกลับบ้านไปซะ
กสิเฝ้ากลับอยู่ดอกให้ยานผัวสงสัยอยู่ พักกันจัดการให้มันแล้วให้มันสำเร็จถ้าบ่สำเร็จนะอย่ามาทวงเงินน้ำกูละ
ตัวเก่าก็แข่งก่อนได้ตีจักทีจักชา
เออกูสิบ่ทวงนะมึงอีกหรอกถ้ากูสิไปทวงกูสิไปทวงนะท่านเศรษฐีพุ่น ดอด
ด้วย
กูฮู้แผนการอีบันนี่นี่ นี่เมื่อทุกอย่างเขาก็ต้องทำลงตามที่มันบอกหากกูคิดอย่างหนึ่งอยู่หรอกไปถ้าเป็นของมันได้ลูกกูสองคนอยู่ที่นั่นเขาก็จะมีความสุข
แม่นแต่ว่าตัวเก่าก็ยังทันได้อยู่ที่ทอนจะได้เราบุญก่อน
เออ ปวดท่านได้ถ้ามันบ่ให้ในครั้งนี้ระหว่างมันกับเฮาสองคนนี่มันก็ต้องเห็นดำเห็นแดงกัน
ขาดข้อหอย
เออ
อืมบักหลอดจัดให้สัน
ตกลงตามคำสัญญา
โอเค
เมื่อแล้วนี่กูสิพามึงย่องเขาเฮือนของท่านเศรษฐีเพิ่น
โอ้
กูสั่งยังไม่ได้ตามหัน
บักหลอดบัวยานบักหลอดบัวยานว่าเต้ลูกพี่ไปก่อน
ไป
ไป